เริ่มเกมนะครับสุพรรณบุรีในชุดสีส้มครับลุยก่อนใส่ทางด้านของเบรสเทโลแล้วก็ขอยิงก่อนเลยครับ ลองยิงดูครับแม่แต่เสาแรกทำอะไรไม่ได้แล้วครับกันตพัฒน์รับสบายๆ เปิดมาตรงนี้ปัดแล้วยังไม่พ้นนะครับกระดกย้อยๆโหม่งทิ้งไปได้ครับ เปิดมาตรงนี้แล้วโหม่งเข้ากรอบด้วยนะครับมาควักออกมาได้ครับ พิทักษ์ติดเครื่องพิทักษ์พิทักษ์เวลามีเยอะมากแม่นเปล่าแม่นด้วยแล้วโหม่งลูกนี้สวยจริงๆครับโอ้โห จังหวะของชิดสนุพงศ์นะครับ
พิทักษ์มีช่องโยนลึกเสาสองแล้วคนเดียวครับมา
ให้มาเป็นพิทักษ์ลงแน่นอนครับพิทักษ์ไปแล้วครับจบ สองศูนย์ ไหมซ้ายมีซ้ายมีแล้วโอ้โหได้ไม่ได้ ยิงเออจบสักทีครับ อือหือ ใบเหลืองก็เอาแล้วครับ
ฟาริเกนบอกให้จ่ายจังหวะแรกไม่จ่ายครับเลือกที่จะไปล็อกหนึ่งทีดูครับแล้วคล้องกลับมามา
สงสัยอยาก มีคืนสักลูกไหมครับเปิดมาตรงนี้ทุบทิ้ง แล้วโอ้โหจะสวนกลับจะแซงจะแซงแซงด้วยครับไปแล้วครับโอ้โหแต่จิ้มยาวมากจิ้มยาวไม่มีประตูก็เสร็จแม่มี action ดีใจโอ้นี่มันลอสบาร์กลีย์ชัดๆเฮก่อนที่จะยิงอีกครับสามประตูต่อศูนย์ครับ
ดูครับจังหวะที่ดันขึ้นไปครับของทางอนิพงศ์นะครับแล้วจังหวะสวนโอ้โห speed นี่แตะแล้วแซงครับโอ้โหแซงจริงๆครับ ว่า
นี่
<laughs> อืม
ตอนนี้ก็จบเกมไปครับเป็นสุพรรณบุรีเอาชนะไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์